วิธีลบเพจ Facebook แบบถาวร เบนมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้เพื่อนๆได้กดตามแบบง่ายๆกันนะครับ ให้เรากดเข้า Facebook ได้เลย เข้า Facebook มาแล้วนะครับ ให้เราสลับโปรไฟล์ไปเป็น Facebook Fanpage ได้เลยครับ ให้กดสลับเพจที่ต้องการได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดขีด3ขีด จากนั้นนะครับกดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้เลยครับ ต่อมานะครับให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนหน้าจอ และกดไปที่เมนูการเข้าถึงและการควบคุม เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดลบเพจหัวข้อสุดท้ายเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการลบเพจแบบถาวรเสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะลบเพจเพราะมีปัญหาบางอย่างนะครับในการใช้ Facebook เพื่อนๆนะครับสามารถกดไปที่หัวข้อปัญหาที่เพื่อนๆพบเจอนะครับเพื่อไปยังส่วนความช่วยเหลือ Facebook ได้นะครับแต่ถ้าเรานะครับอยากจะลบเพจเป็นกรณีอื่นนะครับก็สามารถกดดำเนินการต่อได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับถ้าเรามีข้อมูลไหนที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะอยู่ใน Facebook Fanpage หรือว่าในแชทก็ตามนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่ได้สำรองข้อมูลที่สำคัญเหล่านั้นไว้ ก็ไปสำรองก่อนได้นะครับและถ้าเรานะครับยืนยันที่จะลบก็สามารถกดดำเนินการต่อได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับให้เราป้อนรหัสผ่านบัญชี Facebook ส่วนตัวของเรานะครับเข้าไปในช่องนี้ให้ถูกต้องได้เลยครับถ้ากรณีที่เพื่อนๆนะครับลืมรหัสผ่านบัญชี Facebook ของตัวเองนะครับก็สามารถไปรีเซ็ตรหัสผ่านก่อนได้นะครับเมื่อเราได้รหัสผ่านใหม่ Facebook ส่วนตัวมาแล้วนะครับก็สามารถมาป้อนในช่องนี้ได้เลยครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับก็กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับถ้าเรายืนยันที่จะลบเพจนะครับก็กดลบเพจจากตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อสลับมาที่ Facebook ส่วนตัวแบบนี้แล้วนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราได้สั่งลบเพจ Facebook แบบถาวรนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เราสั่งลบไปทันทีนะครับ คนอื่นจะไม่เห็นเพจที่เราสั่งลบไปแล้ว และกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากกู้คืนเพจที่กดลบถาวรนี้ เรายังสามารถทำได้อยู่นะครับภายใน 30 วัน ตั้งแต่วันที่เรานะครับกดลบ ถ้าหลัง 30 วันไปแล้ว เพจนั้นนะครับจะไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้นะครับก็ Facebook นะครับอัปเดตวิธีการกดใหม่นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดตามเบนซ์ในคลิปนี้ได้เลยครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ